สวัสดีคุณผู้ชมนะครับ วันนี้เนี่ยจะมาแชร์ให้ฟังว่าโบรกเกอร์ Exness เนี่ยมันดีไหมแล้วก็ส่วนตัวผมเนี่ยผมใช้บัญชีอะไรอยู่ใน Exness นะครับคะแนนจาก Wiki เอฟ เอ็กซ์ นะครับอย่างที่ผมบอกไปว่าถ้าจะเช็คเนี่ยเช็คจากเว็บนี้โดยที่พิมพ์ชื่อโบรกเกอร์ใส่ตรงนี้ได้เลยครับผมมันก็จะมีคะแนนมาให้ XM เนี่ย เก้าจุดศูนย์สี่ เต็ม สิบ ใช่ไหมครับผมแต่ว่า Exness เนี่ยครับผมเพียง แปดจุดสามเจ็ด คะแนนเท่านั้น แต่ว่ามีใบอนุญาตนะครับในส่วนของตัวนี้ครับผมเนี่ยก็ระดับ เอ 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 ครับผม สาม เอ เลยนะครับ ตามนี้ผมใบอนุญาตอะไรแบบนี้มีครบเลยนะครับผมเป็นรายละเอียดของ Exness ครับผมมีความน่าเชื่อถืออยู่พอสมควรนะครับระดับ แปด กว่านี่คือถือว่าดีเยี่ยมแล้วนะครับ เดี๋ยวจะพาไปท่องเว็บไซต์กันนะครับผมว่าเว็บไซต์ของ Exness เนี่ยเป็นอย่างไร ให้คุณผู้ชมนะครับพิมพ์ Google ว่า Exness แบบนี้แล้วก็จิ้มเข้าไปเลยครับผมหน้าตานะครับมันก็เรียกว่าจะเป็นประมาณนี้เลยครับผมหน้าตาจะแบบจืดๆชืดๆหน่อยนะครับผมธีมใหม่เนี่ยไม่ค่อยสวยเท่าไหร่นะครับพอเลื่อนลงไปด้านล่างครับคุณผู้ชมมันก็จะแบบมีแอปเทรดให้นะครับมีแบบตัวอย่างว่าถอนเงินนะครับ spread ต่ำคงที่แล้วก็แบบขายข้อดีของตัวเองนะครับสิทธิประโยชน์ต่างๆนานานะครับแล้วก็ที่สำคัญนะผม XM ใช่ไหมครับผมที่ผมเล่าให้ฟังไปเนี่ยก่อนหน้านี้มันมีบัญชีที่ชื่อว่า Ultra Low อันนั้นเนี่ยจะไม่เสียค่า swap ค่า swap ดอกเบี้ยนะครับการถือออเดอร์ข้ามคืนนะครับถ้าเกิดว่าบางบัญชีเนี่ยมันจะมี swap แต่ในส่วนของ Exness ครับผมไม่มีค่า swap ทุกบัญชีครับผมคุณผู้ชมสามารถถือยาวได้ในส่วนของ Exness นะครับแต่ว่าเรื่องของ swap เนี่ยมันก็ขึ้นอยู่กับว่านะครับคุณผู้ชมเนี่ยไปเทรดบนคู่ไหน ถ้าเกิดว่าคุณผู้ชมเทรดบนคู่ปกติที่ผมสอนในช่องก็คือแบบทองคำกับ Euro ยู เอส ดี แบบนี้คุณผู้ชมสามารถถือยาวๆได้แบบเป็นหลักเดือน สอง เดือนก็ได้อะไรประมาณนี้นะครับประมาณนี้ในส่วนของรายละเอียด แล้วก็ข้อดีของ Exness ซึ่งอันเนี้ยเป็นในส่วนที่ผมชอบมากๆนะครับเนี่ยอีกค่า swap เนี่ยครับผมเนี่ยเห็นไหมว่า swap ฟรีเนี่ยทองคำนะครับไม่มีค่า swap แล้วก็ในส่วนของตัว Euro ยู เอส ดี ก็ไม่มีค่า swap เหมือนกันนะครับในส่วนของ ยู เอส สามสิบ ก็ไม่มีค่า swap เหมือนกันนะครับพอคุณผู้ชมลงมาด้านล่างแบบนี้ใช่ไหมครับผมมันก็จะแบบมีรายละเอียดต่างๆให้ดูครับผมว่าเทรดได้อย่างมั่นใจนะครับสถิติเป็นบทพิสูจน์ด้วยการสนับสนุนจากรายย่อยที่ใหญ่ที่สุดในโลกนะครับเลือก Exness ก็คือปริมาณการซื้อขายรายเดือนครับผมสี่ล้านล้านดอลลาร์นะครับ หนึ่งพันเก้าร้อย ล้านนะครับมีคำสั่งซื้อขายภายในปี สองพันยี่สิบสาม แล้วก็ หกหมื่นสี่พัน partner ที่ลงทะเบียนนะครับระดับคะแนน Trustpilot คือความเชื่อใจโบรกเกอร์เนี่ยก็ถือว่าสูงพอสมควรนะครับโบรกเกอร์มีความน่าเชื่อถือนะครับแล้วก็รายละเอียดต่างๆนานาเนี่ยคุณผู้ชมสามารถเข้ามาดูตรงนี้ได้นะครับในส่วนของแพลตฟอร์มเนี่ยมีทั้ง เอ็ม ที ไฟว์ แล้วก็ เอ็ม ที โฟร์ แล้วก็มีแอปเทรดของตัวเองด้วยนะครับ XM ก็มีแอปเทรด Exness ก็มีเทรดบนมือถือได้เทรดบนเว็บไซต์ได้นะครับแล้วก็มีเครื่องมือวิเคราะห์ต่างๆนานา มากมายให้ด้วยนะผมอ่ะทำไมต้อง Exness ไปดูซินะมันก็จะมีบอกว่าอ่ะทำไมต้องเลือก Exness นะครับเทรดอย่างไรได้เปรียบนะครับเนี่ยไม่มีค่า swap นะครับป้องกันการ stop out นะครับเป็นสิ่งที่ดีนะครับ แล้วก็ spread ต่ำคงที่ด้วยนะครับ บางทีเนี่ย spread คืออะไรใช่ไหม spread เนี่ยมันคือระยะห่างระหว่างคำสั่งซื้อกับคำสั่งขายนะครับ ตัวนี้ถ้าเกิดว่ามันแคบๆแบบนี้มันจะเกี่ยวออเดอร์คุณผู้ชมได้ง่าย แล้วก็เวลาจะถึง ที พี แบบนี้มันก็จะแบบขายทำกำไรได้ง่ายนะครับ แล้วก็ทุกอย่างครับผมดำเนินการอย่างรวดเร็วนะครับ แล้วก็กำหนด leverage เองได้นะครับ อันเนี้ยหนึ่งต่อ infinity ก็ได้นะครับ ในส่วนของ Exness เนี่ย Exness เนี่ยมันมีข้อดีนี้ก็คือในส่วนของ leverage นะครับผมมันก็จะมีแบบ leverage ให้เลือกเยอะนะครับกว่า XM นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยข้อดีเนี่ยบางอย่าง XM จะมีดีกว่า บางอย่าง Exness จะมีดีกว่านะครับไหมถอนเงินได้ทันเนี่ยถอนเงินได้ทันทีนะครับ ไม่มีค่าธรรมเนียมธุรกรรมนะครับ ตัวเลือกภายในประเทศก็คือทั้งสองโบรกครับคุณผู้ชม เวลาเราถอนเงินแบบนี้มันจะไม่มีค่าธรรมเนียมต่างๆ นานา แต่สำหรับบางโบรกครับผมคุณผู้ชมต้องแบบถอนขั้นต่ำห้าสิบ ดอลลาร์ ถอนขั้นต่ำแบบ หนึ่งร้อย ดอลลาร์ ถอนขั้นต่ำสองร้อย ดอลลาร์ บางทีก็รอ หนึ่ง วัน บางทีก็รอ สอง วัน แต่ว่า XM ที่ผมเล่าให้ฟังคลิปก่อนกับ Exness เนี่ยไม่มี ผมถึงเลือกสองโบรกนี้ไงครับผม ทีเนี้ยผมจะพาคุณผู้ชมนะครับ ไปดูประเภทของบัญชีซะหน่อยครับผม ก็คือบัญชีมาตรฐานตรงนี้ไปดูเลยครับผมเนี่ย ตรงนี้นะครับ อ่า บัญชี standard นะครับ ซึ่งตัวนี้ครับผมสำหรับคุณผู้ชมที่เป็นมือใหม่เนี่ยแนะนำเป็น standard หรือว่า standard cent ก็พอนะผมสำหรับบัญชีหลังๆเนี่ยไว้คุณผู้ชมเริ่มมีประสบการณ์ ค่อยไปศึกษาเพิ่มเติมก็ได้ครับผม ผมจะเล่าในสิ่งที่ทางช่องหรือว่าตัวผมเองเนี่ยใช้ครับผม ผมใช้อยู่ สอง แบบก็คือ Standard กับ Standard Cent นะครับ ในส่วนของ Standard เนี่ยก็จะเป็นบัญชีปกติครับผมก็คือค่าธรรมเนียมเนี่ยไม่มีแล้วก็ leverage ครับผมจะเป็น หนึ่ง ต่อไม่จำกัดครับ คุณผู้ชมสามารถตั้งเท่าไหร่ก็ได้ Swap ก็ฟรีอย่างที่บอกไปนะครับผมแล้วก็ในส่วนของการเทรด Forex เนี่ยก็คือแบบเทรดได้ทุกอย่างครับผมบัญชีบัญชี Standard เนี่ยเทรดได้ทุกอย่าง ถามว่าอะไรดีสุดเนี่ยผมแนะนำเป็น Standard สำหรับคุณผู้ชมที่เป็นใหม่ เพราะว่าเป็นบัญชีประเภทอื่นเนี่ยมันอาจจะต้องแบบเติมเงินแบบเยอะหน่อยเป็นเป็นหลักพันดอลลาร์มันก็ดีกว่าแต่ว่าคุณผู้ชมต้องเติมตังค์เยอะๆนะครับแต่ว่าเบื้องต้นเนี่ยอยากให้ผู้ชมเนี่ยศึกษาในพอร์ต Standard ก่อนนะครับแล้วก็มีพอร์ต demo ต่างๆให้ใช้ด้วยนะครับผมก็ประมาณนี้ในส่วนของ Standard ส่วน Standard Cent นะครับคุณผู้ชมความแตกต่างของมันคืออะไรก็อย่างที่ผมได้เล่าให้คุณผู้ชมฟังก่อนหน้านี้ครับผมว่าบัญชีเซนเนี่ยมันจะเรียกว่าขนาดหลอตครับผมมันจะเล็กกว่าหลอตของ Standard ก็คือเอาภาษาคนคือสมมติว่าคุณผู้ชมออกออเดอร์ขนาด ศูนย์จุดศูนย์หนึ่ง เท่ากันนะครับผมความวิ่งแรงหรือว่ากำไรมันจะมากน้อยต่างกัน สมมติว่าผมออก ศูนย์จุดศูนย์หนึ่ง ทองคำบนพอร์ต Standard ใช่ไหมครับผม หนึ่งพัน จุดครับผมมันจะได้กำไรประมาณ สิบ ดอลลาร์แต่ Standard Cent เนี่ยครับผมมันจะได้กำไรประมาณ หนึ่ง ดอลลาร์นะครับนี่คือความต่างของมันนะครับ ดังนั้นเนี่ยหากคุณผู้ชมมีทุนน้อยๆอ่ะ แยกให้เห็นชัดๆแบบนี้เลยครับผม ถ้าคุณผู้ชมมีทุนน้อยๆ แบบอ่ะสามสิบดอลลาร์ห้าสิบดอลลาร์ยี่สิบดอลลาร์แล้วจะเทรดทองคำแบบนี้ให้เลือกเป็น Standard Cent แล้วออกหลอตน้อยๆ ศูนย์จุดศูนย์หนึ่ง นะครับ ศูนย์จุดหนึ่ง อะไรแบบนี้นะครับ แต่ถ้าเกิดว่าเป็นพอร์ต standard เนี่ยนะครับ มันจะเหมาะกับคุณผู้ชมที่มีตังเป็นหลักแบบอ่ะหนึ่งร้อยดอลลาร์สองร้อยดอลลาร์ห้าร้อยดอลลาร์พันดอลลาร์อะไรประมาณนี้ครับผม ถ้าเกิดว่า สี่สิบห้าสิบ ดอลลาร์ ได้ไหม ได้นะครับผม แต่ว่ามันจะวิ่งค่อนข้างที่จะแรงนิดนึงในส่วนของทองคำแต่ถ้าเกิดว่าเป็นคู่ อี ยู แบบนี้นะครับผม มันก็จะวิ่งแบบปานกลางครับผม ไม่ได้เบาหรือว่าไม่ได้หนักจนเกินไปนะครับ อันนี้คือพูดถึงพอร์ตนะครับ ผมใช้อยู่ สอง พอร์ตนี้นะครับ แล้วก็trick ในการศึกษา Forex เพิ่มเติมนะครับคุณผู้ชม เวลาคุณผู้ชมไปศึกษาอะไรในส่วนของ Forex เนี่ย พยายามนะครับ ไม่จำเป็นต้องรู้ทุกเรื่อง รู้แค่เรื่องที่จำเป็นไปก่อน รายละเอียดยิบย่อยคุณผู้ชมค่อยศึกษาทีหลัง เพราะไม่อย่างนั้นเนี่ย มันจะกลายเป็นว่าคุณผู้ชมศึกษาไปเรื่อยแล้วมันจับจุดไม่ได้ เพราะฉะนั้นเนี่ยเอาเท่าที่ต้องรู้เบื้องต้นให้ได้ก่อน ที่เหลือเนี่ยเดี๋ยวคุณผู้ชมจะเป็นเอง ตัวอย่างเช่น คุณผู้ชมแบบศึกษาสองพอร์ตนี้ไปก่อน ถ้าเกิดว่าคุณผู้ชมแบบเริ่มมีประสบการณ์เนี่ยเดี๋ยวคุณผู้ชมจะมาซอกแซกเองว่า อันนี้มันได้ไหมนะ อันนี้มันได้ไหมนะ ก็ประมาณนี้ครับผมสำหรับ trick ในการศึกษาเพิ่มเติมทีนี้ดูส่วนของพอร์ตไปแล้ว ไปดูในส่วนของตัวแพลตฟอร์มอื่นๆบ้างว่ามีอะไรให้ใช้บ้าง อย่างที่บอกครับผมว่าเดสก์ท็อปครับผมมีทั้ง เอ็ม ที โฟร์ แล้วก็ เอ็ม ที ไฟว์ แล้วก็ เอ็ม ที โฟร์ เอ็ม ที ไฟว์ เนี่ยมีบนมือถือด้วยนะครับ แล้วก็มีแอปเทรดด้วยก็คือ หนึ่ง มีแอปเทรดของ Exness เองนะครับ แล้วก็สองนะครับผมมี เอ็ม ที ไฟว์ ก็คือ เอ็ม ที ห้า นะบนมือถือด้วยแล้วก็ เอ็ม ที โฟร์ บนมือถือด้วยนะครับ ซึ่งนะครับพอร์ตเส้นนะครับผมพอร์ตเส้นนะครับผมมันจะเป็น เอ็ม ที โฟร์ ส่วนพอร์ต standard เนี่ยจะเป็น เอ็ม ที ไฟว์ นะครับ ก็ประมาณนี้ในส่วนของแพลตฟอร์มต่างๆ ในการเทรดนะครับอ่าประมาณนี้ก็คือเทรดผ่านมือถือเครื่องเดียวก็ได้เหมือนกัน ในส่วนของเครื่องมืออื่นๆครับผมก็จะมีเครื่องมือวิเคราะห์นะครับ เครื่องคิดเลขปฏิทินเศรษฐกิจอะไรแบบนี้มีให้หมดเลยครับผมก็ประมาณนี้สำหรับ Exness นะครับสำหรับข้อดีของ Exness นะครับที่ดีกว่า XM นะครับผม XM เนี่ยสำหรับไมโครใช่ไหมที่เป็นพอร์ตเล็กนะมันจะออกขั้นต่ำเนี่ย ศูนย์จุดหนึ่ง แต่อ่า Standard Cent ของตัว Exness เนี่ยจะออกได้ ศูนย์จุดศูนย์หนึ่ง ก็คือมันเป็น position ที่เล็กมากๆ มันเหมาะกับการที่คุณผู้ชมแบบอยากเติมเงิน สิบ ดอลลาร์ อยากเติมเงิน ยี่สิบ ดอลลาร์มาเพื่อลองอ่ะ คุณผู้ชมสามารถแบบ Standard Cent ได้นะครับ นี่คือข้อดีของมันนะครับ ผมชอบ Exness ก็ตรงนี้แหละครับผมก็คือมีพอร์ตให้เลือกหลากหลาย แล้วก็ leverage ไม่จำกัด ไม่มีค่า swap ด้วย ถือออเดอร์ข้ามคืนยาวๆได้ สอง ถอนเงินโคตรไวนะครับ โคตรไวไวจริงนะครับ Exness เนี่ยถอนง่ายด้วยนะครับ ถอนง่ายโคตรไว แล้วก็ยืนยันตัวตนอะไรต่างๆ ไวมากนะครับ เรียกว่าสะดวกสบายไม่ได้แพ้ XM เลยครับผม ก็ประมาณนี้สำหรับการ รีวิว Exness คุณผู้ชมรักอันไหนก็ลองไปดูครับผม แล้วก็อย่าลืมนะครับคุณผู้ชม หากคุณผู้ชมเริ่มต้นจากศูนย์ มันจับจุดไม่ถูก ผมมีคอร์สฟรีไว้ support นะครับ คอร์สฟรีนี้ไม่มีเงื่อนไขใดๆทั้งสิ้น ก็คือสอนตั้งแต่ศูนย์จนคุณผู้ชมเนี่ยเปิดพอร์ตยังไง ใช้งาน เอ็ม ที โฟร์ เอ็ม ที ไฟว์ ยังไง สอนหมดเลยนะครับ ก็ลิงก์เพจอยู่ที่ใต้คอมเมนต์นะครับ เดี๋ยวผมจะแปะไว้ให้คุณผู้ชมนะครับ คุณผู้ชมก็ทักมาแล้วก็พิมพ์ว่าสนใจเรียนฟรีได้เลยนะครับผม